เชน ธนา เชิญเพื่อนญาติพี่น้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มูลค่า สองร้อย ล้าน ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับดาราหนุ่มเชน ธนา กับภรรยาเจมส์กนิกา ที่ได้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ หลังจากที่ใช้เวลาช่วยกันทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง จนได้กำไรมาสร้างบ้านหลังงาม กว้างขวางด้วยเงินของตัวเองล่ะค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ถูกสร้างเป็นเรือนหอ และเป็นหนึ่งในสินสอดที่มอบให้กับภรรยาด้วยล่ะค่ะ โดยมูลค่ารวมการตกแต่งแล้วอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทั้งคู่นะคะ เชนและเจมส์ก็ได้ทำบุญบ้านไปแล้ว แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ สร้างและตกแต่งมานานกว่า สาม ปี แล้วก็มีทั้งญาติๆในบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาร่วมแสดงความยินดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงดาราก็มากันอย่างล้นหลามนะคะ อย่างเช่น โฟสกลรัตน์ เนยวรัฐา แจมชรัฐา และพิกเลตค่ะ โดยแต่ละคนนะคะที่ว่างจากงานก็แต่งตัวอย่างหรูหราในธีมเรียบง่ายคล้ายกับงานแต่งเลยล่ะค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มีภาพมาให้ได้ชมกันด้วยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้กว้างขวางมากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ใครเห็นเป็นต้องอิจฉา อยากจะเข้าไปอยู่ด้วยจริงๆเลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยล่ะค่ะ และก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปแล้วกันนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ